ครุฑ ท่าทางมีพิรุธนะเราอะ ไปไหนมา
อ๋อ ไม่เอาอ่ะ <laughs> จะไปบวชเหรอ
ฉันให้อะไรก็ต้องรับ
ดื่มให้กับอะไรดีคะพี่เทวราช
ดื่มให้กับฟาร์มสลายุทธพิชัย ที่จะต้องยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านคลองไผ่
อุ้ย ตกใจอะไร
ไงสรุปไปไหนมาเนี่ยตกใจแบบเนี้ย
โอ้ทำไมไวน์รสชาติมันบรรลัยขนาดนี้วะเนี่ย
กินเหมือนน้ำปลาเลย ไวน์เสียหรือเปล่าคะเนี่ย
ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ
ไอเทวราชนะใจมันดำยิ่งกว่าน้ำปลาอีกมันโดนแบบนี้ซะบ้างมันจะได้รู้ว่าคนบ้านคลองไผ่เป็นยังไง
ไอ้ครุฑ ไปแอบเข้าบ้านเขาแล้วเขาจับได้ขึ้นมาจะขำไม่ออกนะเว้ย
นี่ผู้ใหญ่ มันจับไอ้ครุฑคนนี้ไม่ได้หรอก พวกนั้นน่ะตาเซอร์ทั้งบ้าน
เออถึงยังไงก็ทำไม่ถูกอยู่ดีอะ ทีหลังอย่าทำอีกนะ
จ้า
คุณเทวราชครับผมสั่งเปลี่ยนไวน์ถังใหม่ให้แล้วครับ
เห็นใครแปลกหน้าบ้างไหม
ไม่เห็นนะไม่มีครับ นี่ยังไม่มีใครมายกไปอีกเหรอเนี่ย หายไปไหนกันหมดนะ เอ้า แล้วนี่มันนั่งทำอะไรน่ะเอ็ง
จ้ะ
เอ็งอะมาช่วยข้ายกหน่อย
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะยกอะไรจ๊ะ
ก็ยกถังไวน์นี่ไง มาเร็ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค มา จับดีๆจับดีๆโอ้ยสวยงาม เอ๊ะ
ชิมา
เดี๋ยวเอ็งอะไปช่วยข้าตรง คุณเทวราชครับ ผมเห็นมีอยู่คนหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นคนงานใหม่ของฟาร์มท่าทางมันลับๆล่อๆครับ
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
มันเพ่นแนบไปก่อนที่คุณเทวราชจะเข้ามาแล้วครับ
ขวดน้ำปลา
ต้องใช่มันแน่ๆครับที่เอาน้ำปลาใส่ในถังไวน์